ช่วงฟังนิทานวันละนิดจิตแจ่มใสโดยน้าแจ่มแหลมจัง กราบสวัสดีครับมิตรรักนักฟังนิทานที่คิดถึงคิดถึงทุกๆท่านครับกลับมาเจอมาเจอกันอีกเช่นเคยตามวันเวลาดังกล่าวกับกระผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์พลเอกเฮรัญจิกจิกจิกมหาแจ่มแหลมจังมาสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้สำหรับ ทุกท่านที่ชอบนิทานไม่ว่าจะเป็นรับฟังหรือว่ารับชมอยู่ตังต่างๆว่าอย่างนั้นได้ยินเสียงก็ว่ากันไปใครไม่ชอบเสียงก็ดูภาพใครไม่ชอบภาพก็ฟังเสียงหรือจะฟังทั้งคู่ก็ได้ <laughs> เอาวันนี้เสนอนิทานในท้องเรื่องว่าอืม ของไอ้ใหญ่ของจริงไม่ใช่ของใหญ่นะใหญ่ของจริง <laughs> ไม่ใช่ว่าของจริงใหญ่นะอันนี้ใหญ่ของจริงอืม มีสองสหายเย็นๆออกมาเจอมาเจอกันเป็นประจำเพราะเป็นหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งอืม ก็ยังว่านะครับพอตกเย็นก็มานั่งคุยกันเป็นประจำไม่ใช่ใครที่ไหนเงี้ยคือตาโมกับตาโต้ง มานั่ง ร้านชำเล็กๆนั่งดื่มเหล้าแต่ไม่ได้เข้านาลีนะนั่งกันอยู่สองคนเมื่อเขาเรียกว่าเหล้าเข้าปากกำลังได้ที่อืมเอาแล้วคราวนี้ก็เริ่มคุยกันอย่างออกรสออกชาติแก้วสองแก้วจิบจิบพออาเจียนทีแรกก็นั่งต่างคนต่างมองฟ้ามองดินพอสักพักหนึ่งออกรสออกชาติเพราะว่าน้ำดีกรีไปเปลี่ยนนิสัย <laughs> โจโจอืมตาโม ก็ถามตาโต้งว่า เฮ้ยต้องเอ็งรู้ไหมว่าใครใหญ่อันไหน ฝ่ายโต้งก็มีประสบการณ์มาบ้างอืม ก็บอกว่าลุงโม ผมมารู้ว่าใครใหญ่ที่บ้านผมนี่แหละก็เมียผมไงอันไหนโอ้โห ฝ่ายโมใหญ่ยังไงของเอ็งวะเฮ้ยขอฟังหน่อยสิอันไหนอืม ไม่ใหญ่ได้ยังไง ตามโม วันวันก็ด่าผัวอันไหนตบผัวโดยไม่ต้องถูกดำเนินคดีโอ้ยฟังแล้วขนลุกวับวับอืม แล้วก็ค้นได้โดยไม่ต้องใช้หมายศาล พอกลับไปนี่มันก็ต้องโดนมันค้นแล้วมีอะไรติดตัวแปลกๆหรือเปล่าโอ้ยเผลอๆนะมันก็ยึดทรัพย์ได้โดยไม่ต้องขึ้นศาล เผลอๆนะฉันไปทำอะไรมานะอืมกลับมามีเงินติดมานี่มันมันล้วงเอาหมดยึดทรัพย์ฉันอันนะอืม จับได้โดยไม่ต้องมีหมาย จับได้ไม่ต้องมีหมายจับอันเห็นไหมเจอทุกคืนอันไหนอืมไต่สวนได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่ต้องเปิดศาลโอ้โหมันถามอยู่นั่นแหละไปไหนไปกับใครแล้วกลับเมื่อไหร่เป็นประจำ <laughs> แล้วก็กำหนดพื้นที่ห้ามเข้าออกเอง โอ้โหเห็นไหมร้ายจริงๆไหมล่ะอภัยโทษให้ตัวเองโดยอ่าทันทีที่ทำผิด ไม่เคยผิดเห็นไหม <laughs> แต่เพิ่มโทษให้ผัวได้ทุกเมื่ออืมเคยเจอไหมอันควายตะโมได้ยิน เอ้ยพอแล้วโต้งเอ้ยพอแล้วเออใครยอมรับเมียใหญ่จริงๆข้ายอม <laughs> เห็นไหมของจริงมันอยู่ที่บ้านนั่นนะอืมอ่ะลาไปก่อนนะครับกับผมศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พลเอกเหรัญจิ๊กจิ๊กจิ๊กมันมันนะวะจะแล้วรักทุกคนสวัสดี <laughs>